ครับ ยินดีเข้าสู่ทางช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนเราก็ต่างอยู่ยากกันแล้วครับ ครับ โรคภัยไข้เจ็บบ้าง หลายสิ่งหลายอย่างทั่วโลกกำลังเร่าร้อนครับ วันนี้ทางช่องของเราช่องก็จะพาชมสิ่งที่สวยงาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกครอบครัว ชมสวนในสิ่งที่จะพอมีกำลังใจครับ สำหรับวันนี้ เช้านี้ก็พาชมต้นดอกเข้าพรรษาครับ สวยงามมากครับ ต้นเข้าพรรษานี่ครับ ดอกสวยงามมากครับ นี่คือดอกเข้าพรรษา ดอกสวยงามครับ และสำหรับการปลูกต้นไม้ของเราคือต้นพะยูง ผ่านมาได้ประมาณ 1 เดือนก็สวยงามครับ ครับ ก็กำลังสวยงาม แตกกิ่งแตกก้านสาขาครับ เช้านี้ก็พาชมครับ นี่กำลังสวยงามครับ ต้นพะยูงได้ 1 เดือนผ่านมา ก็ดูแลในสวนครับ ครับ วันนี้ก็พาชมสวนแต่เช้า ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ครับ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราครับ เช้านี้ก็จะเก็บมะนาว เพื่อเป็นว่านเป็นยา เอามาดื่ม ทำน้ำดื่มน้ำมะนาวกิน พอเป็นกระแสครับ ก็จะพาชมสวนในเช้านี้อีกวันหนึ่งครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการได้รับชมร่วมกันไปด้วยนะครับ ครับ นี่ก็พะยูงต้นโตก็ปลูกไว้ประมาณ 4 ปี ก็โตแล้วครับ พาชมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆ ก็ไม่เร่าร้อนเท่าไหร่ ก็อยากให้ทุกท่านมีพลังกายพลังใจสู้กับชีวิตในความวุ่นวายของโลกต่อไป ในภายภาคหน้า เราก็พยายามทำวันนี้คือทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด หวังว่าอนาคตมันคงจะดีตามไปครับ เช้านี้ก็พาชมต้นพะยูงที่เราปลูกไว้ครับ เพื่อเป็นร่มเงาร่มเย็นเป็นสุขต่อไปภายภาคหน้า ให้แก่ลูกหลานนี่ครับ โตแล้วครับ 1 เดือนผ่านมาครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยบอกเพื่อนๆ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราครับ ช่วงนี้ก็หยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่สวน อยู่ไร่ อยู่นา ก็ปลูกต้นไม้กันครับ ก็ดูแลทุกเช้านี่ครับ พะยูงเราก็กำลังแตกกิ่งไปพร้อมๆ กัน ที่เราปลูกไว้ในเดือนที่แล้ว กำลังแตกก้านสาขาครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าถูกใจยังไงก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราครับ ก็มีรังต่อครับรังต่อมาสร้าง ที่บ้านให้ครับกลางน้ำก็กำลังโตครับสร้างได้ประมาณเกือบเดือนแล้ว ก็แปลกนะครับ นี่ครับก็อยู่กันไป นี่ก็เป็นสระบัวครับ ดอกบัวที่บานแย้มก็มีหลายดอกแล้ว นี่ครับดอกบัว ก็ไม่มีอะไรมากครับคนเราก็เปรียบแต่เหมือนบัวสีเหล่าละครับ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ครับพาชมสวนสีเขียวขจีครับก็เดินไปด้วยถ้าภาพเคลื่อนไหวมากมายหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับนี่ครับพยุงเราปลูกไว้1 เดือนก็กำลังแตกกิ่งสาขาแตกก้านครับก็ประมาณ6 เดือนก็คงจะโตแล้วครับก็รักษาเขาไว้ก็ดูไก่ป่าก็พากันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันไปครับมะนาวครับก็จะเก็บมะนาวพาชมใน1 เดือนผ่านไปพยุงเรามะละกอก็เหลือแต่ลูกแล้วครับใบไม่เหลือต้นยอก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งก็ว่าไปครับเอาไว้ตำลูกยอเป็นอาหารว่างอันนี้ก็คือทุเรียนเทศก็เป็นต้นว่านต้นยาก็เคยมีหลายช่องก็บอกว่าเป็นว่านเป็นยาแก้มะเร็งแก้หลายสิ่งหลายอย่างคือทุเรียนเทศครับเช้านี้ก็พาชมสวนเพราะอากาศร่มรื่นแล้วครับวันนี้แดดไม่จ้า มารายงานที่เราปลูกไว้นี่ก็ต้นยางนาครับก็โตแล้วต้นยางนา นี่เตยครับ เตย เอาไว้ใส่ต้มน้ำร้อนกิน หอมชื่นใจ อันนี้ก็ว่านไพรดำ ก็ออกดอกสวยนะครับ กำลังออกดอกแล้วช่วงนี้ไพรดำ นี่ครับ ถัดกันไปก็เป็นพญาว่าน พญาว่านก็คือป้องกันหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นป้องกันภัย นี่ครับ ต้นพญาว่าน ป้องกันภัย เมตตามหานิยม ป้องกันสิ่งต่างๆ ไพรดำที่ช่วงออกดอกหอมมากนะครับ ดอกของไพรดำก็เป็นว่านยา วันนี้ก็ไม่แดดเท่าไหร่ครับ ก็มีเมฆบังดวงอาทิตย์ให้ ก็เช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่บ้านอยู่ช่องจงมีความสุขกายสบายใจครับ ก็อดทนเอาครับ ช่วงนี้หลายเรื่องหลายราว เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องต่างๆ นานาทั่วโลกกำลังเร่าร้อนครับ ก็เลยพาชมสวน นี่ครับ พะยูงเราที่ปลูกไว้ก็ดูแลทุกเช้าครับ โตแล้วครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไป มียางนา มีต้นสัก มีพะยูง 1 เดือนผ่านมาก็ไม่ตายครับ อีกหน่อยก็ ช่วงฝนไม่ตกก็รดน้ำ 3 วันครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ก็มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอม ก็พอได้กิน พอได้กิน พอได้ปลูกไว้นี่ก็ 4-5 ปีครับ ก็ลูกดก ก็เช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ก็อดทนเอาครับ ให้อยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆ ท่าน ทำไงได้ครับ มันเป็นวิกฤตของโลก ไม่ใช่ที่ใดที่หนึ่ง ก็อย่าลืมครับ วันนี้ก็พาชมสวน อย่าลืมครับ ก็บอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราครับ ครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยครับ กราบสวัสดีครับ มาทักทายครับ